สวัสดีครับอยู่กับผมฮีงกี้ลิ้นซิ่งครับตอนนี้เราก็เดินทางมาหาหัวหน้าจรดที่บ้านนะครับ พาแซมวิ่งเอาสติ๊กเกอร์มาฝากก็มีของฝากมาให้หัวหน้าจรดด้วย นี่ครับของฝากนะฮะ
ก็อยู่หน้ารถแซมวิ่งจริง
อยู่บ้านไหมเนี่ยอยู่บ้านไหมเนี่ย เอ้า ไม่เห็นมีคนอยู่
นี่เปิด
ไหนคนไอแซม
นู่นไง
เจ๊พึ่งอยู่ไหมครับ เจ๊พึ่งอยู่ไหมครับ เจ๊พึ่งเจ๊พึ่ง
โอ้ยอย่าพึ่งไม่ขี่รถมาใส่อยู่ในไอ้ไหนขึ้นนาย
มันหยุด
แล้วว่าจอยล่ะ
จอยไปสองคนนั่นแหละ
นี่ครับไม่อยู่บ้านครับเราไปฝายน้ำล้นกันดีกว่า
Let's go.
นี่ครับพี่น้องเราจะไปฝายน้ำล้นนะ เพราะน่าจะได้ออกไปเที่ยวนะ ไปครับโอ้โหเดินทางกัน ยากลำบากมากเลย อย่าสั่นดิอย่าสั่นดิมือกล้องอ่ะ
โอ้ยมันมีระบบไอ้นี่อยู่แล้ว
ดูกันสั่นอ่ะ
เออระบบ
ดูทางนะดูทางนะ ตามหาคนน่าจะรถครับผม
โอ้ลูกพี่ใหญ่ไม่หลงทางเลย
ครับไปครับ แล้วเราก็จะออกไปทางสายหนึ่งเลยนะครับพี่น้อง
เสียงลม
เอาบังเขียบเอาบังเขียบ โอ้ยเจอรถแล้วเจอรถแล้วเจอรถแล้วพี่น้องเจอรถแล้ว เจอรถแล้วแต่ไม่เจอคนครับพี่น้อง โอ้
นู่น
ว้าโดนเก็บขี้เหล็กครับ
เป็นคนดังแล้วนะ
คู่สามีภรรยาเขาทำอะไรกันเนี่ย
มีตกงานครับก็เลยมาแย่งหนอนกิน
<laughs> เก็บขี้เหล็กครับ โอ้
มาแย่งหนอนครับ
วันนี้ตอนเย็นได้เมนูขี้เหล็กเหรอ
ทำไม โอ้ยไม่วันนี้ต้องเปื่อย
อ๋อต้มเปื่อย
ไปชิมต้มเปื่อยดู ต้มอยู่นั่นเลย
ไม่มีงานทำครับเดินเก็บขี้เหล็กขาย
ไม่ขายอันนี้เก็บไปแกง
อ๋อ
จังเล
อันนี้เก็บไปแกง
ย
อันนี้เก็บไปเกงนะอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
เจ๊พึ
ไม่ได้กินคนเดีย่วนะกินสามบ้าน
ง มีของมาฝากด้วยเยอะแยะหน้าตะเกียงเต็มเลย
อะไร
บักเขียบ
อันนี้อะไรครับ
เอาโอ้แจกแจกแจก แจกสองอันเลยนะ
ธรรมดาไม่ต้องแจกก็ได้
ให้ฟรี จะได้
เพราะมันอยู่ในนี้ ตลอดไง
โอ้
มันอยู่ในใจครับมันอยู่ในใจ
ย กินใจนะวันนี้มาทำอะไรครับนี่วันนี้มาทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยววันนี้กินข้าวไอ้พึ่ง
ได้เจ๊พึ่ง มีของมาฝากเยอะแยะเลยนะ
เยอะแยะจริงอ่ะ
ไอ้ยันไหม
น่ารักไหมน่ารักไหม
ทำไม
ฮะ
ทำไม
นี่
ยันไหม
ไปขโมยขโมยของเขามาเอามา
ให้เก็บขี้เหล็กใช่ไหม
ไม่
ฝาก
โอ้ยไม่เอาหรอกครึ่งหนึ่ง
ถ้าขยัน
ฮะ
ไปหาเสียตั้มมา
ทำอะไรกินวะ
เดี๋ยวขายเธอครึ่งหนึ่งขายฉันครึ่งหนึ่งตายเลย
ทำอะไร ข้าวเป็ดบอก
วันนี้เจ๊พึ่งทำ
ฮะ
ข้าวเป็ด
อะไรครับเนี่ย
อีขับปิด
ข้าวเป็ดหนึ่งหนู
เก็บที่ได้จะไปต้มไว้
โอ้นายจะยิ้มหวานเลยมาอยู่กับเมียครับวันนี้งานไม่ได้ไปทำคนเดียวแล้ว
นี่ครับมาสองคนเลยนะอุ้ยน่ารักจัง
แกใส่หนังวัว
มาแย่งหนอน
เลย มาแย่งนอน
มาแกงใส่หนังวัวเนาะ
แกงเอ้ยมีหนังงัวนะบ่
นี่
มีเหรอเนาะ
ป๊าบ
เดี๋ยวไปชิมอ่ะ เดี๋ยวลายน้ำพริกจิ้ม
พรุ่งนี้ ไอ้นั่นอ๋อไอ้นั่นต้มเปื่อยอยู่
ไม่
ใช่ไหม
บ้าน
ไอ้นี่ก็เดี๋ยวลายจิ้มดูแซ่บไหม
อันนี้มันเมนูของวันพรุ่งนี้
อะไร อ๋ออันนี้เมนูของวันพรุ่งนี้
เออเนี่ยคนจนเขาก็ต้องรีบคิดหาไว้งี้แหละ
คน จน
คิดหาเมนูไว้ก่อน
อย่างฉัน
เดี๋ยวอดตาย
ตกงานครับ
ตกงานหัวหน้าช่วยตกงาน
ตกงานอะไร
ก็เลย
ทำงานไม่ทำงานจะได้แค่320มาโจทย์ข้างบ้านแล้ว
เออ
โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่
ไม่ใช่แค่หัวหน้าจ้อยนี่ขนาดนั้นอ่ะ
ของหัวหน้าจอย
อ๋อของหัวหน้าจ้อยดิ
ไม่เหมือนเลย
รถเกี่ยวอีกคันหนึ่งอีก
ดีครับ นี
เหลือ่ แต่มาดู
ครับ
ร็อกของร็อกกี้ไอเดก้าแล้วเอาไปจอดไว้ไหนนะหัวหน้าจรดนี่
ฮะตะโคคุยป่ะ
เดก้าไปจอดไว้ไหนไม่รู้ ไม่ใช่รถของคุยของเรือนแสงนี่เดก้าของหัวหน้าจรด
เด็กกล้าทางไหนมาคงหน้าจ้อย
เดก้าสีขาวไง
ก็เราคงคุยเลย
ไม่ใช่ รถของคุยก็หัวสีน้ำเงินเลยเนาะ
ไทย
จอดอยู่ที่อู่สงวนศักดิ์
ก็คันเดียวกัน
อ๋อ
จอดอยู่ที่อู่สงวนศักดิ์
จอดดูที่อู่สุวรรณศักดิ์
อ๋อจอดอู
โอ้ โอ้ฝายนี้น้ำเต็มแล้วเตอ
โอ้ย
ยัง
ยังไม่ลดเลย
แต่ จากที่ไม่มีเนาะ
จากที่ไม่มีแบบแห้งแล้งมากเลย
ดูอะที่ผมมาถ่ายตอนนั้นทุกคน
ใช่มันมาแล้ว
ไม่มีเลย
น้ำมันขึ้นมาแล้ว
นี่น้ำมาแล้ว ไปไหนก็เห็นแต่กระตุงอยู่ตรงนั้นนะ
อยู่ไหน
หกล้อดำกรีน
อ๋อ
ไปหาหน้าจุดไหนก็นี่แหละครับ สงสัยมีแต่เสื้อของล้อดำกรีน
นี่ฮะช่วงนี้ เจ๊พึ่งกับหัวหน้าโจ๊กนี่เก็บผักกินผักแล้วนะ
เอ
ช่วงนี้
ตกงานครับ
อ
ตกงานต้องกินต้องเก็บผักกินครับ
ก็เวลาทำงานก็กินลาบกินก้อยเนาะ
อี
เอ้ย
ตกงานไม่กี่วันดอก
ใช่ไหมเพิ่งไม่ทำงานวันเดียวนี่น่ะ
โอ้ไม่ทำงานก็ดูว่ากินผัก
ก็เพิ่งไม่ทำงานวันเดียวไม่ใช่บอก
เต็ม เองสอนเป็นนะ
ขาดเหรอ
จะฆ่าเป็ดนี่
อืม
อู้ ชอบหัวหน้าโจ๊กนี่จริงไหมนี่
ธรรมดาเนาะ ไม่ยูทูบเบอร์มาแต่ละทีเนาะเดี๋ยวก็ว่าโอ้ยไม่มีอะไร
โอ้ย
<laughs>
น่ารักอ่ะ
พอยัง
อุ้ยทำไมพอเร็วเท
มา
เอา
เอาจะไปฆ่าเป็ด
อ๋อจะไปฆ่าเป็ด
อุ้ยพอแล้วแกก็กิน
ป๊าด
สามบ้านอันนี้ส่งสามบ้าน
โอ้
โอ้
หัวหน้าโจ๊กจะไปฆ่าเป็ดให้กินด้วย
นี่ได้อันนี้กินได้ทั้งหมู่บ้านนะนี่
กินบ้านปู่บ้านเยเหมือนบ้านตัวเองสามบ้านเออถ้าเคยทำกินคนเดียวก็ไหน
ใช่เหรอ
ทำไมล่ะ มีอะไรแลกเปลี่ยน
โอ้ นั่นดีนะตะเกียงเต็มอยู่
ได้หมดใช่ไหม
ได้ จับมือ ว้าวเก่ารักไอ้ยัย
เอ้ยมีสะบัดมือดีที่ถูตาม เฮ้ย ใส่เขา
นี่ได้ข่าวด้วย เอา
เจ๊เพิ่งบอกว่าเดี๋ยวกล้องปิดก่อนเราเคลียร์กันทีหลัง
ไม่ ไอแซมมันเคยเห็นบทบาทที่แท้จริงมาแล้ว
ใช่เหรอ
หรือว่าไม่จริง
เฮ้ยมองตาขวางเลย
เนี่ยตาขวางไปเลยว่ะเฮ้ยตาขวางไปเลยว่ะ
อ้าวบอกมาสิ
ไอ้เซมกระตุ้งอยู่ไหน
ฮะ
กระตุ้งทำอะไร
ไม่รู้ตะตุงอยู่บ้านหรือมั้ง
เอา
แต่ยาวมาหาอยู่บ้านเหรอ
โทรกระตุ้งมา
แล้วก็กลับแล้ว
ไปเลย ฉันก็เห็นฉันก็อยากพูดแต่ฉันโอ้
โอ้ย จะไปฝากหมูฝากร้าน
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ